สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู ต้นไม้กลายเป็นหินนะคะ มากับ เด็กน้อย คนหนึ่ง นี่ต้นไม้กลายเป็นหิน
ต้นสองอาจจะต้นเล็กกว่านี้
ยาว นี่ค่ะไม้กลายเป็นหิน ต้นที่หนึ่งนะคะ ชื่ออะไรวิทยาศาสตร์ ยาว 69.70 เซนติเมตรกว้าง
ก็ได้
1.8 เมตร
เมื่อก่อนที่ขุดใหม่ๆอะที่บุกรุกป่ามาขอเลขกันนะ
อ๋อ เหรอ อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนเขายังเพิ่งขุดเจอใหม่ๆเอาของอบต
อืมใช่ไหม อืม อ๋อ
เป็นท่านเนี่ยเป็นป่าอย่างนั้นแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหนามเหลิมเกี่ยวแข่งกันเข้ามาแต่นั้น
เหรอ
เพิ่งค้นหาของป่าเขาเจอ
อืม
นี่เขาก็บูรณะเมื่อก่อนเป็นหญ้าคาเพิงหญ้าคา
ยาวมากเลยนะ ใช่ไหม
พอเขาบันทึก World Record ครับ
เหรอ
เขาบันทึก World Record เขาถึงมันเนี่ยเริ่มทำเริ่มอะไร
อ่า อ๋อทำหลังคานั่นอะไรพวกนี้
รู้สึกมีจะมีอีกต้นอยู่ตรงนู้นใกล้ๆอ่างเห็นเข้ามาไอ้อ่างปะมันจะมีทางเข้าไป
อืม
แต่เขายังไม่ได้ ยังของปรับปรุงไม่เสร็จ มีหลายต้นนะ
เหรออ๋อ โอเคครับคุณค่ะนี่ ยาวมากเลย
เพราะว่าภูเขาไฟมันอยู่ลำปางอ่ะคาดเองนะว่าอาจจะภูเขาไฟระเบิดแล้วมันก็ลาวาเนาะสมัยก่อนอ่ะ
อืม อ๋อ
ยาวจริง อยู่ที่อะไรแม่เมาะอ่ะ
เหรอ
อ่ะมีมันถึงมีถ่านหินลิกไนท์อ่ะ
อืม
เหมืองแม่เมาะอ่ะ มันก็
เหรอ
น่าจะใช่อ่ะ
ใช่ไหมเราก็ไม่เคยมาเที่ยวดูเพิ่งจะมาครั้งแรก
ค่ะ
อือฮึ อุปกรณ์ป้องกันมูลนก เดี๋ยวตกลงไปนะลูก โต๊ะไหนทักทายกันเซฮัลโหลกัน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้โตะมาดู ไม้กลายเป็นหินด้วยนะคะ นู่นสิ้นสุดตรงโน้น โตะเป็นไงบ้างคะมาดูต้นไม้กลายเป็นหิน โอเคไหม โอเคไหมโอเคเยี่ยมปะ เยี่ยมอ๋อไหนหันหน้ามาทางนี้ก่อนลูก เยี่ยมงี้ สวัสดีครับก่อน มานี่สวัสดีครับลงมานี่ขึ้นไม่ขึ้นแล้ว ตกไม่ขึ้นแล้วลูกดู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  นะมาไม่ขึ้นแล้วกลับ เสร็จแล้วนะอ่ะไปแล้วนะ ผู้คนเขาก็จะมา เที่ยวดูต้นไม้กลายเป็นหินด้วยนะคะ
สระว่ายน้ำ สร้างเป็นสระว่ายน้ำได้เลย
ต่อครับสวัสดีครับก่อนลูก